เราสวัสดีค่ะ รถกระบะทรงหล่อๆนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้วิ่งได้ทั่วไทยนะคะ แต่คันนี้ต้องการขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ ไม่รับเงินผ่อนในทุกกรณีนะคะ รถมีเอกสารเล่มครบพร้อมโอนค่ะ New Shape Z เจ็ดสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ สี่ประตูปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นรถกระบะตัวท็อป ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สนใจคุยกันได้ค่ะ เป็นราคาเงินสดอย่างเดียวนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆโรงงานไม่ไอไม่ดัน เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม สมูทดี รถขับดีค่ะ รีแมป สเต็ปใช้งาน แอร์ออโต้นะคะ เย็นฉ่ำ ล้อแม็กค่ะ ภายในสวยเดิมมีริ้วรอยเล็กน้อย เครื่องเสียงดีเยี่ยม ตัวรถสีสวยเงาวับ ฉ่ำเงาดีค่ะ โดยรวมก็สวยนั่นแหละค่ะทุกท่าน แต่ราคาก็ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ รถอยู่ในหมู่บ้าน เฟื่องสุขสาม อยู่ใกล้โรงเรียนสารสาสน์บางบัวทองนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดดูตัวรถค่ะ โทรคุยโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ